บ่มีไผมาเป็นหมู่เลยมื้อนี้ นั่งอยู่ผู้เดียวนี่ ขนคิงลุกหยาบๆ อีกแล้ว เด้อพี่น้องมาอยู่เป็นหมู่สาวตุ้ม สาวตุ้มย้าน กรี๊ด สาวตุ้มย้าน ช่วยด้วย ช่วยด้วย <laughs> มองไปทางใดก็กลัวนะคะ คุณผู้ชมขา สาวตุ้มย้าน ไฟมันก็ปิดน่ะ นางน้อยมันก็หนีแล้วน่ะ ทางพุ้นเห็นบ่ บ่อนสาวตุ้มเห็นย่างไปนั่น ไฟก็บ่เปิดแหม ช่วยด้วย ช่วยด้วย กรี๊ด สาวตุ้มย้าน <laughs> ซอยแน่ ซอยข่อยแน่นะคะ ช่วยสาวตุ้มด้วย ขณะนี้เป็นเวลา 2 ทุ่มกับ 20 กับ 35 นาที เหลือเวลาอีก 25 นาทีนะคะ เอา ไอ้บ้านี่พูดอะไรเมื่อกี้ ทำไมมึงไม่พูดแล้วเมื่อกี้ แล้วมาพูดใส่หู เออ ดู <laughs> อยู่ผู้เดียวไม่ไผเว้าเลย คราวหนึ่งผีบ้านี่เว้าขึ้นมา สาวตุ้มกับลุกแล่นแหม คันบ่นั่งไกวขาหนังลุกแล่นเลยได้นั่น โอ้ย พี่น้อง ชีวิตนี่จะแม่นรันทดหดหู่เนาะ ก็ยังว่าย้าน ก็ยังว่าย้าน มานั่งรอนี่ รอเวลากลับบ้าน เมื่อไหร่จะได้กลับ ทำงานเสร็จไว ถึงทำงานไม่เสร็จไว ก้มๆ เงยๆ สาวตุ้มก็ย้าน ขอมานั่งสู้อยู่ตรงนี้ดีกว่า ประจันบานกันไปเลย แล้วก็เมื่อกี้ทำไมไม่พูดอะไร ไอ้แมว <laughs> ได้ยินเสียงคนเว้าอึมอำอึมอำ ออกไปทางนอกมันก็ออกบ่ได้ดอก เพราะว่าออกไปยืนทางนอกบ่ได้ เพราะว่าเฮาเฮ็ดงานแล้วก่อน บาดนี้ถ้าออกไปทางนอก ถ้าหัวหน้าเห็นกล้องวงจรปิดนั่นนี่นู่น สิว่าเธอออกไปทำอะไร ผัดสิว่าจั่งซี้จั่งซั้นน่ะนะ สาวตุ้มก็เลยบ่ออกไป สาวตุ้มก็เลยนั่งอยู่นี่ เขากับกล้องกับอยู่ทางนอกจั่งซี้นะ เขาก็บ่เห็นก็บ่เป็นหยัง คันเขาเห็นแล้วย้านเขาว่าแนวนั้นแนวนี้ สาวตุ้มก็เลยอยู่ วันนี้ไม่มีใครมาอยู่เป็นเพื่อนเลย ช่วยด้วย คือบ่มีล่ะ คุณยายกับวินนี่ไปไหน อีแม่น้องไผ่ก็บ่เห็น สั้นนี่ก็บ่มา แม่เอ็มก็บ่มา เห็นบ่ล่ะ ถึงคราวต้องช่วยตัวเอง ถึงคราวต้องอยู่ดูแลตัวเองแล้ว แล้วก็นั่งทางโน้นก็ปิดไฟนะ อีน้องดำนั้นก็ไปแล้ว ไม่มีใครอยู่เป็นเพื่อนเลย ไฟห้องนั้นก็ปิด ก็มืดก็เป็นจั่งซี้ล่ะ นั่งอยู่นี่ ถ่าเขา ซังคัก สโคริตัส สโคริแตสไปไหนหมด บางวันเดินเพ่นพ่านเชียว วันนี้ไม่เห็นมีใครมาเลย จะข้าเว้าขึ้นมาอีก ข้อยสิไปถอดปลั๊กโลด <laughs> ซังเว้ย นะคะ หิวข้าวก็หิวได้บาดห้อยๆ อิหยังก็บ่ได้เอามากิน กล้วยก็บ่มี มื้ออื่นสิได้ไป อ๋อ มื้ออื่นต้องไปทำงาน มีกล้วยหน่วยเดียว คันลูกกินแล้วมื้อแลงก็บ่มีกล้วยกินติ พรุ่งนี้เช้าสาวตุ้มไปทำงาน 8 โมง ต้องไปถึง 8 โมง ต้องตื่นตั้งแต่ 6 โมงอะพี่น้อง 6 โมง เฮ็ดจั่งใดล่ะ ชีวิตต้องสู้นะคะ ไม่มีใครมาเป็นเพื่อนสาวตุ้มจริงๆ หรอวันนี้ คือมาสิใจดำแท้ ไม่มีใครมาอยู่เป็นเพื่อนสาวตุ้มจริงๆ เลย ไลฟ์แบบมีคนศูนย์ตัว <laughs> มีคนศูนย์คนนะคะ ก็นั่งอยู่รอเธออยู่ตรงนี้ ขออย่าโผล่มาก็แล้วกันวันนี้นะคะ แต่สาวตุ้มก็มีสัญญาณอยู่ว่าขนไม่ได้ลุกหรอกวันนี้นะคะ สาวตุ้มไม่มีขนลุก มองก็มองขึ้นไปชั้นบนนะ แล้วเขาก็ไม่เปิดไฟ สาวตุ้มก็ไม่เข้าใจ ทำไมเขาไม่เปิด เพราะว่าพี่สาวตุ้มออกมาจากมุมนู้นนะ น้องเขาก็ไปแล้วนะ พี่สาวตุ้มวันนี้อยู่คนเดียวจริงๆ นะคะ แล้วก็ในไลฟ์ก็ไม่มีใครด้วย บ่มีผู้ใดอยู่ในไลฟ์ ก็สาวตุ้มเนี่ยเปิดมาได้ 7 นาทีจน 18 นาทีแล้วยังบ่ทันมีไผมาอยู่ บางทีละใจดำคัก สวัสดีค่ะ ขอแสดงตัวเดี๋ยวนี้ เพราะว่าพี่สาวตุ้มต้องการความช่วยเหลือด่วน อยู่คนเดียวมันเหงา ย้านผีตาหลอก โอ้ยย้าน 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 <laughs> โอ้ย ผู้ใด โอ้ย บักห่าตำมึง <laughs> ตกใจไอ้บ้าเนี่ย แฮงย้านอยู่ <laughs> นึกว่าผู้ใดเพ้อเวอร์ขึ้นมา <laughs> เพราะใจไม่เข้มแข็งพอ <laughs> หลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน ห่มโปงคลุมผ้าดีกว่า <laughs> ไม่มีใครออกมาคุยเลย สามคนอยู่ตรงเนี้ยก็แอบพี่สาวตุ้ม แบบพี่สาวตุ้มก็แฮงย้านอยู่ ยังว่าย้านผีตาหลอก <laughs> กลัวน่ะ สติจะแตกอยู่แล้ว <laughs> ออกมาแสดงตัวสามคนน่ะ ใคร <laughs> จะใจดำไปถึงไหน สาวตุ้มก็จะดูใจคนเหมือนกันแหละ <laughs> ใจคนคอย ตรงนั้นมันไม่มีไฟเปิดนะ พี่สาวตุ้มก็ย่าน น่ะ เสียงอะไรดังตึ้ง ดูสิ ดู โอ้ย คือว่ามีคน ไม่มีใครจริงๆ ถึงชั่วโมงนี้พี่สาวตุ้มก็ต้องเป็นที่พึ่งของตัวเองนะคะ พระสาวตุ้มก็ไม่ได้แกะ ไม่ได้ใส่ เอามาก็โดนนาฬิกาให้ นาฬิกาซูเปอร์แมนนะคะ ไม่มีใครนะ ไม่มีใคร มีสี่คนที่อยู่ในโทรทัศน์เป็นเพื่อนพี่สาวตุ้มแต่ไม่แสดงตัว พี่สาวตุ้มก็จะพูดคนเดียว เอ๊ะ แมลงวันไปไกลๆ นะคะ ทั้งๆ ที่รู้เธอมีเจ้าของ แต่หัวใจมันเรียกร้อง ฉันเองจำต้องยอมทน มีรถมาแล้ว พี่สาวตุ้มรอดตาย เหมือนเวรกรรมเก่า ติดตามไม่อาจหลุดพ้น ไม่คิดไม่แคร์ผู้คน ที่เขานินทาว่าร้าย แม้นรักครั้งนี้จะถูกประณาม จากคนทั้งโลกก็ตาม แต่คงจะห้ามไม่ไหว ถึงแม้นจะรู้ เป็นได้แค่ชู้ทางใจ ก็ช่างหัวมันปะไร ในเมื่อหัวใจต้องการ มีคนมาแล้ว สาวตุ้มไม่กลัวแล้ว คงไม่มีใคร เกิดมาและอยากเป็นชู้ Salut, tu m'as sauvé la vie. Il y a quelque chose ตึกตึกตึก là-haut, je ne sais pas quoi. Il y a quelque chose, les bruits là-haut, ตึกตึก comme quelqu'un qui marchait. Ça m'a fait peur, je pense le téléphone.